สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ วันนี้มาพาพบกับคุณครูแนนและก็คุณครูแจนอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเหมือนเดิมนะคะ เราจะบริหารสมองกันก่อน ให้นักเรียน กำมือแล้ว ชูนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็กำมือก็นิ้วโป้งนะคะ เราจะสลับกันโป้งก้อยโป้งก้อยไปเรื่อยๆนะคะ1 2 3โป้งก้อย โป้งก้อย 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 โป้งก้อยเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหมเด็กๆลองฝึกทำกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ค่ะ เมื่อเด็กๆลองฝึกทำแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีสมาธินะคะ ตอนนี้เข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้บริหารสมองกันแล้วนะคะ รู้สึกว่าเด็กๆจะเก่งกันทุกคนเลยนะครูแนนสัมผัสได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่บทเรียนแล้ว เรากำลังเรียนเรื่องอะไรคะคุณครูแจน
รากที่สองค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรากที่2นะคะ ก็จะเป็นรากที่2ที่คุณครูยกตัวอย่างง่ายๆมาเพื่อทบทวนนักเรียนนะคะว่านักเรียนจะจำกันได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักนิยามบทนิยามก่อนนะคะ ว่าเขานิยามไว้ว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเขาให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆหรือ0ย้ำให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆหรือว่า0นะคะ เพราะนั้นรากที่2ของ a เนี่ยจะเป็นจำนวนจริงใดๆที่ยกกำลัง2แล้วมีค่าเท่ากับ a พูดง่ายๆก็คือนะคะรากที่2ของ a ก็คืออะไรก็ตามเนี่ยที่ยกกำลัง2แล้วมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง เด็กๆอาจจะยังไม่มองไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆนะคะ เราน่ะสามารถหารากที่2ของจำนวนจริงบวกใดๆโดยใช้บทนิยามเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่น7เป็นรากที่2ของ49ทำไม7ถึงเป็นรากที่2ของ49ล่ะ เพราะ7ยกกำลัง2แล้วได้49นั่นเอง เช่นกันลบ7เป็นรากที่2ของ49เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าลบ7ยกกำลัง2เท่ากับ49เด็กๆสงสัยครูขา7ยกกำลัง2ก็ได้49ลบ7ยกกำลัง2ก็ได้49เหรอคะเด็กๆจำได้ไหมลบ7ยกกำลัง2ก็คือลบ7คูณกันกี่ครั้งคะ2ครั้งลบ7คูณลบ7ลบคูณลบเป็นบวก7คูณ7ได้49นั่นเองเพราะฉะนั้นสังเกตดูว่ารากที่2ของ49เป็นได้2ค่าใช่ไหมคะค่าแรกก็คือ7กับค่าที่2ก็คือลบ7ใช่ไหมคะอ่ะ ตัวอย่างต่อมา 13 เป็นรากที่2ของ 69 ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า 13 เนี่ย เมื่อนำมายกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ 169 และยังไม่พอ นอกจาก 13 แล้วยังมีลบ 13 ก็เป็นรากที่2ของ 169 เหมือนกัน เพราะลบ 13 เมื่อยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ 169 เด็กๆก็ลองยกดูครูขาทำไม 13 ยกกำลังสองกับลบ 13 ยกกำลังสองถึงได้169 เท่ากัน เด็กๆสังเกตดูลบ 13 ยกกำลังสองมันก็คือลบ 13 คูณกัน 2 ครั้งใช่ไหมลบ 13 คูณลบ 13 ลบคูณลบเป็นบวกก็มีค่าเท่ากับ 169 เท่ากัน เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่ารากที่2ของ 169 มีคำตอบอยู่2ค่านั่นก็คือเลข 13 กับเลขลบ 13 นั่นเองค่ะ รากที่2ต่อนะคะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่2ของ a ก็จะมีค่า2รากก็คือรากที่เป็นบวก เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยสัญลักษณ์รากแล้วก็มีตัว a อยู่ข้างในใช่ไหมคะ ต่อมารากที่2ที่เป็นลบเหมือนกัน ก็มีรากแล้วก็มีตัว a แต่มีเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้าลบ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่2ของ a จะมี2รากก็คือรากที่เป็นบวก แล้วก็รากที่เป็นลบนั่นเอง รากที่เป็นบวกก็ใส่รากแล้วก็ตัว a เข้าไปข้างใน ส่วนรากที่เป็นลบก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าแล้วก็รากของ a นะคะ ถ้า a เท่ากับ0รากที่2ของ a จะมีค่าเท่ากับ0แน่นอน ถ้า a เท่ากับ0หมายความว่าถ้าข้างในรากเป็น0คุณขจายลองชี้ที่ราก ชี้ตรงนี้สิคะ ถ้าเราแทนตรงตำแหน่ง a เนี่ยเป็นเลข0เมื่อไหร่คำตอบที่ได้ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ0นั่นเองโอเค สรุปได้ว่านะคะ เมื่อเราเอารากที่2ที่เป็นบวกมายกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ a แล้วเมื่อเราเอารากที่2ของ a ที่มีค่าเป็นลบเนี่ยมายกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ a ซึ่ง2อันนี้ก็คือสมบัติของรากที่2นั่นเองนะคะ รากที่2ของ a ซึ่งเป็นรากที่เป็นบวกนะคะ อาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลนที่2นะคะ ทีนี้คุณครูขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่ารากที่2ของ a จะมีอยู่2ราก คือรากที่เป็นบวกจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ ไม่มีเครื่องหมายบวกข้างหน้านะคะ ส่วนรากที่2ที่เป็นลบ เราจะใช้สัญลักษณ์ตรงนี้เลย มีเครื่องหมายลบนำหน้านะคะ มาดูตัวอย่าง โจทย์ ดูตัวอย่าง เขาบอกว่าจงหารากที่2ของ25จงหารากที่2ของ25เมื่อสักครู่ที่คุณครูบอกว่าการหารากที่2ต้องแบ่งเป็นค่าบวกเขียนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ และค่าที่เป็นลบก็เขียนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ ต่างกันแค่เครื่องหมายเองใช่ไหมคะ แต่ข้างในก็เป็นเลข25เหมือนกัน เป็นเลข25เหมือนกัน เพียงแต่ตัวนี้เพิ่มเครื่องหมายลบเข้ามานะคะลองดูตัวแรก ตัวที่เป็นบวก เราก็ขยายรากออกมา 25 เกิดจาก5คูณ5ใช่ไหม เวลาถอดออกมาจากรากก็คือเลข5ตัวเดียว เช่นกันลบมันอยู่ข้างนอก เราก็เติมมาข้างนอกเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะนั้น25เกิดจากอะไร5คูณ5ถอดออกมาก็คือเลข5แต่ลบมันติดอยู่ข้างนอกมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็แค่เอามาเติมก็กลายเป็นลบ5เพราะฉะนั้นรากที่2ของ25มี2คำตอบนั่นก็คือเท่าไหร่ คือ5กับ ลบ5นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อมา จงหารากที่2ของ15นะคะ เด็กๆ เราก็ทำเป็น2ส่วนเหมือนเดิม ทำส่วนที่เป็นบวกก็คือใส่สัญลักษณ์รากเป็นบวกไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวก และในส่วนที่เป็นลบใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆลองมาคิดดูก่อนซิ เอ๊ะอะไรที่มันยกกำลังสองเราได้15ไหม มี3 3 9 แล้วก็4 4 16ใช่ไหม ไม่เห็นมีตัวไหนได้15เลยค่ะครู อะไรยกกำลังสองได้15หนูหาไม่ได้เลย ถ้าหาไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่า ก็ไม่มีจำนวนเต็มใดๆนะคะ ที่ยกกำลังสองเราได้15เราจะตอบยังไงล่ะคะ เราก็เขียนค้างไว้ไงลูก ว่ารากที่2ของ15ที่เป็นบวกกับรากที่2ของ15ที่เป็นลบเนี่ย มันเป็นจำนวนอัตตกยะ มันไม่สามารถหาเลขออกมาได้ เราก็ตอบแบบนี้ไปเลย ตอบตัวเดิมเข้าไปเลยว่าตอบเลยก็คือรากที่2ของ15ก็ติดรากที่เป็นบวก แล้วก็ติดรากที่เป็นลบ เพราะเราถอดรากไม่ได้ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถหาออกมาได้ เราก็ติดค้างไว้แบบนี้เลยค่ะ ข้อนี้ย้ำโจทย์อีกหนึ่งครั้ง จงหารากที่2ของ16ย้ำจงหารากที่2ของ16เราก็ต้องทำให้มันเป็น2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นค่าบวก ไม่ต้องมีเครื่องหมายบวก ใส่สัญลักษณ์รากเข้าไป และส่วนที่เป็นค่าลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็ใส่รากเข้าไป สังเกตดูข้างในเป็นเลข16เหมือนกันเลย ต่างกันแค่สัญลักษณ์ข้างนอกใช่ไหมคะ อ่ะ ลองดู โอเค เนื่องจากว่ารากที่2ของ16ที่เป็นบวกก็เกิดจาก4คูณ4เหมือนกัน2ตัวเอามา1ตัวคำตอบก็คือ4เช่นกันรากที่2ของลบ16ลบมันอยู่ข้างนอกเด็กๆเขียนลบรอได้เลย เขียนลบรอได้เลย ส่วนข้างใน16ตัวนี้ก็เกิดจาก4คูณ4เหมือนกัน2ตัวแล้วเพราะเป็นรากที่2เอามาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นรากที่2ของ16มี2ค่าก็คือ4กับลบ4นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่4นะคะ ย้ำโจทย์อีกหนึ่งครั้ง เด็กๆต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะ จงหารากที่2ของ24อ่ะ เราก็วิธีทำเหมือนเดิม ทีนี้ลองสังเกตไหม24เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง4ยกกำลัง2 4ยกกำลัง2คือเท่าไหร่ลูก 16 5ยกกำลังสองคืออะไร25คุณครูขาไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีจำนวนเต็มใดๆเลยที่ยกกำลังสองแล้วได้24ค่ะหนูท่องมาแล้วนะ2 2 4 3 3 9 4 4 16 5 5 25ไม่เห็นมีตัวไหนได้24เลยค่ะครูถ้าไม่มีคุณครูบอกแล้วว่าให้ติดไว้เลยคำตอบก็คือใส่รากไว้ที่เป็นบวก1ค่าและใส่รากไว้ที่เป็นลบ1ค่านี่คือคำตอบสุดท้ายเลยค่ะเด็กๆนี่คือคำตอบสุดท้ายเพราะเรายกกำลังสองแล้วมันไม่มีอะไรยกกำลังสองได้24แล้วค่ะคุณครูเราก็ตอบค้างแบบนี้เลยนะคะ อ่ะดูตัวอย่างนี้ซิจงหา ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าจงหารากที่สองของอะไร เขาไม่มีโจทย์ยาวๆอ่ะเมื่อตัวอย่างมาสักครู่จะเป็นโจทย์ยาวๆใช่ไหมแต่ข้อนี้สังเกตดูเขาใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์รากมาให้เราแล้วแล้วรากค่าที่เป็นบวกด้วยแสดงว่าข้อนี้เราไม่ต้องตอบ2ค่านะเราต้องตอบค่าเดียวเพราะรากที่เขาให้มาเป็นรากที่เป็นบวกเด็กๆเขาไม่ได้มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้ารากใช่ไหมคะอ่ะลองดูตัวอย่าง เนื่องจากว่าลบ11รากที่2ของลบ11ยกกำลังสองเนี่ย ก็คือลบ11คูณ11ก็มีค่าเท่ากับ11คูณ11ทำไมครูแนนถึงบอกว่าลบ11คูณลบ11ถึงเท่ากับ11คูณ11ล่ะคะ เท่ากันไหมเด็กๆลบคูณลบผลลัพธ์เป็นอะไร บวกลบ11คูณลบ11ได้เท่าไหร่121ใช่ไหมคะแล้ว11คูณ11ล่ะได้เท่าไหร่121ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็คือ11ยกกำลัง2นั่นเอง11ยกกำลัง2เมื่อถอดรากออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่11นั่นเองค่ะก็คือจากข้างบนเนี่ยเหมือนกัน2ตัวเอามาแค่1ตัวเท่านั้นพอนะคะเพราะนั้นรากที่2ที่เป็นบวกสัญลักษณ์บวกข้างหน้าไม่มีเนาะรากที่2ของลบ11ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่11นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อนี้ให้หารากที่2ในส่วนของที่เป็นลบสังเกตเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเป็นรากที่2ที่เป็นลบของ49เราก็ใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้าแล้วก็ใส่รากที่2ของ49เข้าไปลบก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมรากที่2ก็ขยายให้ยาวหน่อย49เกิดจากอะไรลูก7คูณ7ใช่ไหมเท่ากับเครื่องหมายลบก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะนักเรียน แล้วก็ใส่รากที่2 7คูณ7ก็คือ7ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเหมือนกัน2ตัวเครื่องหมายลบนี้คุณครูแนนก็เอามาจากโจทย์เลยใช่ไหมคะติดลบอยู่ข้างหน้าติดลบติดลบเมื่อตอบออกมาก็ย่อมติดลบใช่ไหมคะ7คูณ7ถอดออกมา1ตัวก็คือเลข7เพราะฉะนั้นรากที่2ที่ติดลบของ49ก็มีค่าเท่ากับลบ7นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้จงหารากที่2ของเศษ25ส่วน196ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆปล่อยมาหมดเลยค่ะ ดูตรงนี้นะคะเราก็ใส่ไปเลยเวลาเราทำรากที่2เศษส่วนเด็กๆต้องคุมตั้งแต่ตัวล่างจนถึงตัวบนเลยนะคะเรามาดูที่ตัวบน25เกิดจากอะไรคูณกันลูกก็5คูณ5ไงคะ196เกิดจากอะไรคูณกันคะลูก14คูณ14เพราะฉะนั้นเท่ากับต่อเลยค่ะ5คูณ5ก็คือ5ยกกำลัง2 14คูณ14ก็คือ14ยกกำลัง2ทีนี้คุณครูแนนใส่เครื่องหมายคลุมเลยคลุมทั้งหมดและยกกำลังสองไว้ข้างนอกก็แปลว่าถ้าคลุมทั้งหมดแบบนี้แล้วยกกำลังสองไว้ข้างนอกก็แสดงว่า5ก็ยกกำลังสอง14ก็ยกกำลังสองนะคะลูกเวลาเราถอดออกมา5 2ตัวดึงออกมาแค่ตัวเดียวก็พอ14 2ตัวก็ดึงออกมาแค่ตัวเดียวก็พอเพราะฉะนั้นรากที่2ของ25เศษ25ส่วน29ก็คือเศษ5ส่วน14นั่นเองค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อ a นะคะค่า a มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยก็จะได้ว่ารากที่2ของ a ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ a นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูแนนมีแบบฝึกหัดง่ายๆมาให้เด็กๆทำนะคะจงหารากที่2เด็กๆดูโจทย์โจทย์มันเป็นแบบยาวจงหารากที่2แสดงว่าเวลาเด็กๆทำ1ครั้งเด็กๆต้องใส่สัญลักษณ์รากทั้งที่เป็นตัวบวกแล้วก็ต้องเป็นตัวลบด้วยใช่ไหมคะคำตอบมันก็จะมี2ตัวใช่ไหมลูก ย้ำโจทย์อีกหนึ่งครั้งโจทย์บอกว่าจงหารากที่2โจทย์มันเป็นโจทย์ยาวแบบนี้จงหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้เพราะฉะนั้นอย่างจำนวนนี้เวลาเรามาหารากที่2ต้องเป็นรากที่เป็นค่าบวกแล้วก็รากที่เป็นค่าลบนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแนนกับครูแจนต้องลาไปก่อนแล้วบาย